ต้องแบบนี้นะรูปลักษณ์แบบนี้นี่คือกุมารทองที่แท้จริง ถ้าเลี้ยงไม่เกิดเหตุการณ์เลยเนี่ยผมว่ามันก็แปลกหรอกไอเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยในครอบครัวเราอ่ะก็รู้กันอยู่แล้วบางทีนั่งทานข้าวกันอยู่ข้างล่างพบ พร้อมหน้ากันเลยไม่มีใครอยู่ข้างบน
อืม
ได้ยินเสียงเด็กวิ่งได้ยินเสียงคนวิ่งอ่ะ
ในตอน อย่างหลายๆรายการก็มาตั้งกล้อง
อืม
ที่
อืม
อ่ะพิสูจน์อืม
นี่เลยประมาณสองวัน
ครับ
ก็จะเห็นบางทีแอปเปิลลอยได้
เออ
อืม
บางทีลูกบอลกลิ้งเอง
เป็นเครื่องบินที่ตกที่ ไต้หวัน
มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในนั้น
อืม
คนนั้นเนี่ยเขามาเช่ากุมารทองเราไป
แต่ก็เจ็บหนักนะแต่ว่าก็รอดมาได้ ถามว่ามูลค่ามันไม่ได้มีมูลค่าในการตีราคาหรืออะไรทั้งนั้นหนึ่งบาทหรือจะสิบล้านบาท
ครับครับ อา
แต่ถ้าทางใจแล้วเนี่ยผมว่าเท่าไหร่ก็ไม่ปล่อยเท่าไหร่ก็ไม่ขาย คือต้องบอกว่าเราบูชากุมารทองตั้งแต่เด็กๆแล้วเป็นการเสี่ยมสอนนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับว่าเวลาไปไหนมาไหนหรือว่าจะให้อะไรเฝ้าบ้านก็บอกต้องบอกกุมารทอง เมื่อก่อนเราจะออกเทปแล้วก็คุณแม่ก็จะบอกว่ากุมารทองเอ้ยไปดูแลแจ็คจิลหน่อยนะว่าไปออกเทปไปร้องคอนเสิร์ตที่ไหนให้ดูแล
ครับ
พ้นรอดปลอดภัยกลับมาถึงโดยสวัสดิภาพอะไรก็จะบอกเสี่ยมสอนตั้งแต่เด็กจนโตก็เลยก็เลยรู้สึกว่ามันผูกพันตั้งแต่เด็กๆจนโตจนจนวันหนึ่ง
เออ ๆ อืม ครับ อืม
เราได้ได้คิดว่า
ครับ
เป็นการสะสมดีกว่าเพราะว่าเราก็ผูกพันถามว่ากลัวไหม ไม่ได้กลัวไม่อะไรเลยเพราะเพราะเพราะเราผูกพันอะแล้วเราก็เรียนรู้กับเขาว่าไม่ได้ดุ
ครับ ครับ
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เขาบอกกันเขาคิดกันอะไรอย่างเงี้ยครับ กุมารทองคือศาสตร์ชนิดหนึ่งเป็นไสยศาสตร์นะครับสมัยโบราณนะครับก่อนที่จะมีศาสนาพราหมณ์และพุทธ
ครับ
นะครับในบ้านเราเมื่อหลายพันปีก่อนต้องบอกว่าในอารยธรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด
ครับ อืม
Southeast Asia หรือว่าสุวรรณภูมิเนี่ย
อา
มีการ บูชาผีนะผีฟ้าผีฟ้าหมายความว่าผีธรรมชาติจะจะจะตะแบงอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เขาแต่ว่า
ครับ เป็นเรื่องจริงครับ อา ๆ
ดิบๆเนี่ยคือศาสนาก็คือศาสนาผีนี่แหละ สมัยก่อนเนี่ยสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่มีวงจรปิด
อืมอืม ครับ
เขาไม่มีตำรวจ เขาไม่มีอะไรที่จะป้องกัน
ระบบ
ครับ
นะครับ
รักษาความปลอดภัย
เขาก็ต้องมีของที่ป้องกันด้วยด้วยความรู้สึกของใจเขาเอง
ครับ
นะครับก็จะมีเครื่องรางต่างๆวัวธนูควายธนู
อืม
กุมารทองหุ่นพยนต์อะไรต่างๆที่เป็นป้องกันยันต่างๆยันธงอะไรอย่างเงี้ยคือคือป้องกันในหนึ่งโจรไม่ให้มองเห็นหรือมาไม่มาทำร้าย
ครับ อา ครับ คนมาทำร้าย
สัตว์ทำร้ายโจรขโมยของ
ครับ อืม
หรือว่าการฟ้าผ่าไฟไหม้
อืม
สมัยก่อนจะเกิดบ่อยมากนะฮะพวกนี้ก็จะกันแล้วก็จะมีศาสตร์เรื่องผีเข้ามาเดิมเนี่ยเขาเอาไว้ด้านเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ด้านนี้โดยตรง
ครับ ครับ
นะป้องกัน
ป้องกันเลย
แต่ต่อมาเนี่ยมีการวิวัฒนาการในการค้าขายเกิดขึ้นเขาก็จะมีกลางคืนตีสองตีสามเนี่ยแม่ค้าจะพายเรือ
เออ อา
เขาก็จะเอากุมารทองอ่ะด้วยความกลัวด้วยความมืดในคลองเนี่ยมันมืดมาก
ครับ อือ ๆ
เขาก็จะเอากุมารทองบางคนก็วางไว้หน้าเรือหัวเรือท้ายเรือแล้วแต่
ช่วยนำทางให้
อ่า
ช่วย
เรือแบบ
ทั้งจระเข้ผี
ป้องกัน
อา
ตางๆโจรอะไรต่างๆไม่รู้อะที่มองไม่เห็นเนี่ย
โจ่ร
ตลอดตลอดคลองเนี่ยไปถึงตลาดน้ำ
พวกดินเจ็ดป่าช้า
อื้อฮือ
ดินเจ็ดป่าช้าก็หมายความว่าอ่าในป่าช้าเนี่ยมันเป็นอาณาเขตของเขา
ครับ
เขาก็จะไปขุดเนี่ยพวกดินพวกเนี้ยมา
อ่า
อืม
อ่ามาปั้นเป็นเป็นส่วนผสม
แต่การการที่จะไปจุด การที่ไปขุดเนี่ยต้องขอเจ้าป่าช้าก่อน เจ้าป่าช้าคืออ่าผีใหญ่ก็คือผีที่ดูแลในป่าช้า
อ๋อ
ไม่ใช่เราอยู่เดินไปขุดปุ๊บไม่ได้
มีพลัง ไม่ได้ไม่ได้ทุกๆเอ่อ
คนขุดก็ต้องมีวิช
ต้องวิชา
บวงสร
า
อาคม
วง
ต้องขอบวงสรวง
อ่า
เออ ๆครับ
อ่าขอดินมาจากป่าช้า
เจ็ดป่าช้า
อาหลังจากนั้นเจ็ดป่าช้าแล้วยังไง
เจ็ดป่าช้า
ครับ
เจ็ดที่มาเจ็ดถ้ำไปขอดินในถ้ำ
เพราะผีถ้ำมี
ขอเจ้าปู่เจ้าเขา
อืม
ถ้ำมีผีอยู่ผีถ้ำผีท่าผีอะไรทุกอย่างมีอยู่
ครับอืมๆ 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 ๆ
อ่า อ่าท่าน้ำดินท่าน้ำ
อืม
ท่าน้ำที่คนขึ้นลงอ่ะ
ครับ
เดินข้าวขึ้นก้าวลง
เดินเข้าเดินลงสมัยก่อนมันจะเป็นท่าน้ำเขาจะเอาดินตรงนั้นอ่ะ
อืม
ออกมาแต่ตรงนี้มันเป็นปูนทับไปแล้วเห็นไหมฮะ
อะฮะ อาๆครับ
อืม
ขุดตรงนั้นมาดินโป่งโป่ง
โป่งเนี่ยสัตว์จะรวมสัตว์ทุกอย่างแม้แต่สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็ต้องมากินโป่ง
อ๋อ ใน อามันคือเป็นดิน
ในป่า
ดินที่มีความสำคัญกับสัตว์
ดินเค็ม
อ่า
ดินมันมีเกลือมีแร่ธาตุ
อา อาดิน
อ่า
อ่า
โป่งอาสัตว์ชอบ
สัตว์ต้องมากิน
สัตว์ต้องมากินอ่า
อ่า
ช้าง พวกสัตว์
ช้างพวกนี้จะ
อ่า
ต่าง ๆอา
มากินโป่งอันเนี้ย
ๆ ครับ
ดินกลางใจกลางตลาด
มันอยู่ในป่า
ก็มีการหมุนเวียนของคน
คนจะเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเอาเจ็ดตลาดทุกอย่างเป็นเลขเจ็ดหมด
โอ้โฮ เลข เจ็ด หมด
อ่าเจ็ดคือการเดินทาง
อือ
แล้วก็ดินสวน
อืม
ดินสวนอ่ะสวนไร่นาแล้วก็อีกอย่าง
ใช่ครับ
อืม
หนึ่งขาดไม่ได้ก็คือขี้เถ้า
สมัยก่อนโบราณเนี่ยเขาเผากันกลางแจ้ง
ครับ
อ่าเถ้าเนี่ยต้องไปเอาเถ้าในในในตรงนั้นเนี่ยเอามา
ใหม่ ๆไหม
ไม่ไม่มันไม่เกี่ยวไม่ต้องเกี่ยว
เป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ต้องต้องเผานานแล้วตรงนั้นโอ้โหจะมีสิ่งต่างๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออๆ
ถามว่าต้องเอาเจ็ดเมนไหมไม่ต้อง
ๆ ไม่ต้อง
เอาเอาตรงนั้นน่ะเถ้าเถ้ากระดูกดินกระดูกตรงนั้นน่ะเอามาผสม
มันน่าจะเกินเจ็ดคนอะตรงนั้น
มันเป็นร้อยเป็นพันนะเป็นเป็นเชิงตะกอนนะ
โอ้นี่แค่หาหามวลสารวัตถุธาตุก็ยากแล้ว
มันเป็นกองอะ
ยาก
นะ
ยากแล้วครับยากมาก
มากสมัยก่อนถึงสมัยนี้ถึงหากันไม่ได้ไงฮะ
เออ ครับ
อย่าง
อืม
ถึง
ดินดินดินจอมปลวกอะ
เออ
เจ็ดจอมปลวกอะ
อืม
หนึ่งในจอมปลวกก็คือจอมปลวกที่ขึ้นตามป่าที่มันสูง
จอมปลวกต่างๆ
ครับ
สูงเนี่ย
ใหญ่ๆสูง
ครับ
กว่าจะไปเอาเนี่ย
ๆก็
ก็ต้องขอ
เพราะว่าจอมปลวกก็ต้องมีผี
ครับอามีความเชื่ออยู่อา
เห็นไหมฮะมันเกี่ยวกับเรื่องผีตลอด คือทุกอย่างจะต้องขอผีอ่ะ
ครับ
แล้วเอามาเป็นส่วนผสม
อ่าเพื่อจะมา อ่า
แล้วก็ปั้นขึ้นมา เอามาอยู่ใน
เป็นวิญญาณชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ได้รับการปลุกเสกให้มีตัวมีตนขึ้นมา
ครับ อ๋อ
โดยโดยวิญญาณต่างๆอาจจะเป็นวิญญาณที่ไหนไม่ทราบ ได้เข้ามาอยู่ในปลุกเสกในการให้ประสิทธิ์ประสานวิชาให้
ครับ
ให้เขาเรียกว่าให้ ให้ให้พลังงานดวงจิตพวกนี้จะล่องลอยอยู่ตามสามแยกสี่แยกไม่ได้ไปไหน
อืมไม่มีใครไปทำบุญให้เขาไม่มีอ๋อ
แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะไปผุดไปเกิดเป็นอะไรก็ได้รับอัญเชิญจากครูบาอาจารย์เนี่ยให้มาอยู่นี่นะ
อ๋อครับครับเออเออ
เซ่นไหว้ให้บุญทุกอย่างถึงเวลาเกิดที่จะไปเกิดที่ดีได้ภพภูมิที่ดีพลังงานที่ดีขึ้น
ครับ
เขาก็จะไปผุดไปดีที่ดีขึ้นในอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ
ต่างกับกุมารทองหรือว่าต่างกับวิญญาณอะไรต่างๆที่ตามสามแยกทั่วไป
ครับ
ซึ่งไม่มีประสิทธิวิชาไม่มีพลังงานไม่มีการปลุก
คือละชนชั้น
ไม่มีการปลุกเสกไม่มีอะไรเลยอันนั้นคือผีการที่จะเอาสัมภเวสีไปบอกว่าเออเนี่ยมาอยู่ในรูปอันนี้นะ
อืม ต้อง
แล้วก็เอาไปเลี้ยงไม่ได้นะ
ไม่ได้
เอาผีเข้าบ้านเอาเจ้ากรรมนายเวรเข้าบ้านหรือเปล่าเราไม่รู้ต้องบอกว่าครูบาอาจารย์สมัยก่อนเขาทดสอบทดลอง
ครับ อืม
วิเคราะห์แล้วถึงเรียนรู้ว่าอ่ะวิชาเนี้ยทำได้ข้อดีข้อเสียเป็นแบบไหนแต่ถ้าเอาเอาตุ๊กตาอะไรไม่รู้เอาโดเรมอนมาแล้วเอาบอกว่านี่เนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันเป็นสัมภเวสี
อืม
เขาใช้คำว่าเทพนะเขาใช้คำว่าเทพเทพไม่สามารถที่มาให้มนุษย์อุ้มได้
เนี่ยต้องบอกว่า อ่า
ไม่สามารถที่จะมานั่งกินและมีการป้อนเกิดขึ้นได้เทพจำไม่ได้ว่าอิ่มทิพย์
เออ อืม
เทพอิ่มทิพย์มานั่งป้อนมานั่งอุ้มแล้วเทพจะอะไรจะลงมาให้อุ้มอันนี้ตามหลักของผมนะ
และเทพเทพอีกอย่างหนึ่งเทพไม่สามารถจะมาอยู่ในสิ่งที่มนุษย์ปั้นได้
มันมันคนละแบบศาสตร์ มันมันคนละแบบนะ
กุมารทองสร้างจาก อ่าธาตุทั้งทั้งหมด อ่าวัตถุธาตุ
วิชาไสยศาสตร์ ซึ่งมีหลายพันปีมาแล้ว กุมารทองเขาไม่มาอุ้มกันเขาไม่งั้นก็ผมก็อุ้มไปบ้างสิไม่ใช่กุมารทองเขาไม่มาอุ้มกันเขามาให้ฝ่ายตรงข้ามรู้กันว่าเราเลี้ยงอะไรทำอะไรเขาจะได้ไม่ต้องทำร้ายกันนี่ศาสตร์แห่งเมื่อเมื่อพันปีที่แล้วเป็นแบบนี้
ครับ อ่า ครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนอ่ามีองค์หนึ่งนะองค์นี้นะครับยุคอู่ทอง
องค์นี้องค์นี้นะ โอ้โห
อู่ทองนี่ก็ตอนสมัยพระพุทธศาสนาเข้ามาใหม่ๆเลยนะฮะ
โอ้
อันนี้เป็นเป็นเป็นกรุนะฮะอยู่ในในในที่เขาเก็บเขาเรียกว่ากรุเป็นช่องนะฮะ
ครับ อืมอืม เป็นเจดีย์เป็นนะฮะ
ในนั้นก็จะมี ในนั้นก็จะมีทรัพย์สมบัติมีอะไรต่างๆในนั้นฮะอยู่ประจำเป็นเป็น
ครับ
สถานโบราณในสมัยก่อนอันนี้นะฮะอันนี้ได้มาโอ้ได้มาตั้งแต่ยังไม่เกิดนะครับเป็นเป็นมรดกตกทอดต่อๆกันมาถามว่ามูลค่ามันไม่ได้มีมูลค่าในการตีราคาหรืออะไรทั้งนั้นนะครับกุมารทองต่างๆจะเป็นหลวงพ่อเต๋นะครับหลักราคาหลักหลายล้านหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ได้เป็นทางใจดังนั้นมันคือราคาที่คนเขาตั้งกัน
ผมเนี่ยฮะ อ๋อ ครับครับ อืม ครับ อืม ครับ
ตั้งจะหนึ่งบาทหรือจะสิบล้านบาท
อ่า
แต่ถ้าทางใจแล้วเนี่ยผมว่า เท่าไหร่ก็ไม่ปล่อยเท่าไหร่ก็ไม่ขายอ่า
อืม
อย่างอย่างเงี้ยเราได้ทราบประวัติ
ครับ
ทุกคนจะได้เห็นว่า กุมารทองแบบนี้ต้นตำรับเนี่ยสมัยอู่ทองหรือต้น สุพรรณสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นแบบไหนคนจะได้มาศึกษาคนจะได้เห็น
ผมถึง ผมถึงมาเขาเรียกว่ามามาทำเอ็มต่อยอดคือจากอันนี้ก็คือจะมาเป็นกอดอก
ต่อยอด
อ๋อ
เป็นกฎเหมือนกัน
เห็นไหมฮะ วิธีการยืนจะเหมือนกัน
อืม
เห็นไหมฮะ
ทำไมทำไมต้องบอกทำไมทำไมโบราณเขาถึงแก้ผ้าให้บ่งบอกเลยครับว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย อันนี้จะเป็นเป็นเป็นนัดทางทางพม่านะครับทั้งมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายไหม
อา ครับ
โดดเด่นมากเห็นไหมครับลักษณะโดดเด่นนะฮะจะจะเกี่ยวกับเรื่องอ่าเรื่องอ่าคุ้มครองภัยเหมือนกับบ้านเราเลย
อืม เออ
นะครับเป็นทางหงสาวดีอันนี้เจอที่หงสาวดี
ครับ
นะครับเป็นเป็นเป็นคู่ไม้ต่างๆก็จะเป็นไม้หาง่ายในในท้องถิ่นไม้มงคล
อืม ไม้มงคล
ไม้สักไม้ตะเคียนไม้อะไรที่แกะง่ายๆนะครับแล้วก็มาลงรักปิดทองเขาก็เขาก็จะมีการใส่ชุดบ้างอะไรบ้างแล้วแต่
อ๋อ ครับ อืม
บ้านไหน
จริง
ความเชื่อของคนคนพม่าเนี่ยเขาเขาบอกว่าเวลาเวลาโตขึ้นเป็นสาวขึ้นหรืออะไรหรือเป็นเด็กที่ไม่สบายบ่อยๆเขาจะตัดปลอยผมเล็กๆ
ๆครับ อืม ครับ
ปลอยผมเนี่ยฮะ
อืม
เอาไปไว้ที่พระธาตุชเวดากอง เพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อจะได้อยู่ที่นั่น
สิริมงคลครับครับ
คนตรงนั้นจะรู้หมดนะฮะคนจะรู้ครับ
อ่าแต่บางครั้งบางศาสตร์บางบางลัทธิของพม่าเขาตัดผม
อะฮะ
เพื่อเอามาไว้ในกุมารทอง
ไว้ที่กุมาร
ทุกวันนี้จะมีการอุ้มตุ๊กตาอุ้มอะไรเงี้ยสมัยก่อนเนี่ย
เออ ครับ
ผมบอกว่าผมก็พกเหมือนกันแต่เราแอบพกนี่คือกุมารทอง
อ๋อนี่ก็เป็นกุมารทองเหมือนกัน
เราก็แอบพก
ใช่ครับ
เราก็แอบพกเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราต้องไปอุ้มหรืออะไรไม่คือศาสตร์กุมารทองอย่าให้ใครรู้อย่าให้ใครเห็น
อืม ครับ อืม
อย่าให้ใครสัมผัส จะโดนคอรหาได้ว่าพวกเล่นของบูชาผี ผิดไหมที่บูชาผี
อืม
ต้องถามว่าผิดไหมไม่ผิดครับเพราะว่ามันเป็นศาสตร์แห่งความเชื่อเป็นศาสตร์แห่งด้านกำลังใจ
อืม ไม่ผิด ไม่ผิด อืม ครับ
บางคนบอกว่าเชื่อได้อย่าลบหลู่มันเชื่อได้แต่มันก็ต้องคิดด้วยว่า
อา อาๆ
เฮ้ย มันเหมาะกับสังคมหรือเปล่าไม่ใช่ว่า
ถูก อา
ผมเอ้ยเอาอันนี้ไปกินข้าวไปวางตั้งบนโต๊ะร้านสุกี้แล้ว
อืม
แล้วคนเขาก็มองเขากลัวนะ
เออ
เขากลัวเฮ้ยขยงว่ะเฮ้ยจะอ้วกว่ะเฮ้ย
อา
คนมีความหลายความคิด
เฮ้ยมันจะมาอะไร
ๆครับ
เฮ้ยมันจะมากินของกูเปล่าวะเฮ้ยมันจะมาทำอะไรโต๊ะเราหรือเปล่านี่ฮะเป็นเป็นต้องบอก
กูหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
ครับ
ว่าการจะบูชาอะไรแล้วแต่ถ้าเดือดร้อนจิตใจคนอื่นไม่ควรทำพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อา คือเหมือนเห็นตั้งแต่เด็กแล้ว
คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนแต่บางบ้านต้องบอกว่าบางบ้านแอบแอบมีนะแบบแอบเลี้ยงแอบอะไรเงี้ยถามว่าแล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่ไม่ชอบ
อืม ทราบขึ้นมา ครับ
ครอบครัวเนี้ยมาชอบไม่รู้แล้วมารู้ขึ้นมาว่าเลี้ยงแล้วไม่เกิดไม่ชอบขึ้นมาแล้วแบบมีปัญหาครอบครัว
อืม ครับ มันเป็นทุกข์ในใจนะก็ไม่ดี
กลายเป็นกลายเป็นว่ากุมารทองไม่ดีละทำให้ครอบครัวแตกแยกที่เราออกมาเนี่ยในวันนี้เราอยากจะให้ท่านผู้ชม
ครับ
ได้
อืม
ได้ได้ มองเรื่องกุมารทองเนี่ยเป็นเรื่องศาสตร์
และได้เข้าใจ
ศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องแก่น แท้ของประเทศไทยแก่นแท้ของการกำเนิดของไทยว่ามันมีศาสตร์ไสยศาสตร์เกิดขึ้นคู่กับประเทศไทยมาตั้งแต่ก่อนเป็นประเทศไทยด้วยซ้ำอ่ะและอีกอย่างหนึ่งไม่อยากให้คนไขว้เขวนะครับเพราะเราอนุรักษ์ต้องบอกว่าแจ็คจิลเนี่ยอนุรักษ์แล้ว
ครับ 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 เออ
แล้วอยากจะให้สืบต่อการอนุรักษ์เนี้ยรูปแบบกุมารทองพิธีกรรมต่างๆ
ครับ
ให้กับลูกหลานในอนาคตต่อไปไม่ได้จะไม่ได้เพี้ยนเพื่อจะไม่ให้เพี้ยนไปแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น
อืม
เป็น
ครับ
จริงๆอืมครับ
เป็นด้านจิตวิทยาด้วยต้องบอกก่อนว่าการครูบาอาจารย์สมัยโบราณเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจ
ครับ เออ
เป็นการเมืองในหมู่บ้านในชุมชนเพื่อให้คนรักกันพิธีผีต่างๆพิธีเซ่นไหว้ต่างๆทางสามแพร่งอะไรต่างๆในหมู่บ้านนี่ทำให้คนรักกันกลมเกลียวสามัคคีกัน
ครับ อืม ๆ ครับ อืม ครับ อา
อ่าแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามีอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาแต่ว่าไอสถานการณ์ตอนนี้ที่มีมีกระแสต่างๆขึ้นมาเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นความชอบแต่ละคนเราจะไม่จะไม่ขอไปยุ่งถ้าเราไม่อนุรักษ์ต่อไปมันก็จะเพี้ยนกลายเป็นรูปปั้นอย่างอื่นๆ
อืม อา อืม อา
อ่ากลายเป็นมันไม่ใช่กุมารทอง
ๆ ครับ
แล้วลดความความน่าเชื่อถือลงกลายเป็น
อืม
ของตลกของขำหุ่นอะไรก็ไม่รู้คิดไปว่าสังคมบ้านเรายังมีอย่างนี้อยู่ยังคิดอยู่นี้ไปถึงดาวอังคารแล้วยังมาไหว้อะไรพวกนี้แต่ถามว่า
ครับ อือๆ เออ
สิบคน
ครับ
ถ้ามีความเชื่อมีความมุมานะมีความมั่นใจ
อืม
นะครับแล้วก็มีเอากุมารทองไปแรงบันดาลใจ
ครับ
สิบคนหกคนประสบความสำเร็จอีกสี่คนไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าใจเขายังไม่ถึงใจเขายังไม่ใจยังเขามีการพัฒนาไม่มีความเชื่อมั่นคนไม่มีความเชื่อมั่นจะมีจะไม่สู้อะไรกับใครไม่ได้เลย
อืม
เป็นเครื่องบินที่
ครับ
ตกที่ ไต้หวัน
ไต้หวันจำได้ฮะ
อ๋อ ๆ ครับๆ
ไต้หวันก็คือเครื่องบินที่
ปีที่แล้ว
ตกผ่านหน้าทางด่วน
อ่า
เห็นปะ
อา ๆ
นั่นนะ
ที่บนคนขับรถทางด่วนแล้วมีกล้อง
ที่เอียงแล้วก็ตกน้ำตรงอ่านั่นนะ
ๆใช่ๆๆๆ
มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในนั้น
อืม
คนนั้นเนี่ยเขามาเช่ากุมารทองเราไป แล้วเขารู้สึกว่าเขาตอนขึ้นเครื่องขึ้นเนี่ย
เขา
เขา
อืม
ไม่รู้สึกว่าฝั่งตรงนี้ไม่ดีมันรู้สึกไม่ดีเขาก็เลยย้ายที่นั่งเพราะที่นั่นว่างมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
รู้สึกว่าเขาได้ยินเสียง ไม่ดี ไม่รู้สึกย้ายมาฝั่งนี้
ครับ
แต่ก็เจ็บหนักนะแต่ว่าก็รอดมาได้เขาก็บอกว่ากุมารทอง
อืมแต่ ซึ่งในนั้นก็มีคนเสียชีวิตเยอะนะ
ใช่ครับไป
เยอะฮะ
แต่เขารอด
ก็สี่สิบห้าสิบคนครับเขารอด
เขารอดครับ
จากที่เขาบอกว่าได้ยินเหมือนเป็นนิมิตที่บอกว่ามันไม่ดี
เขาก็มาที่บ้านผมเนี่ยฮะก็มาที่บ้านก็ก็ก็มาด้วยก็มากับไกด์มาคนแปลภาษาก็มานั่งคุยมาอะไรตรงนี้เหมือน
โอ้โฮขนลุก อืม ๆ ครับ
คือ
ที่คุณคุณ
อ่าอย่างดาราต่างชาติที่มาบ้านเราเนี่ยก็
ครับ
ปาฏิหาริย์เขาจะเยอะแต่บางทีเราก็ไม่สามารถออกอากาศได้เพราะว่า
อืม
อา
ชื่อเสียงเขาก็
อ่าฮะเขาเขาขับรถเขาขับรถ
มันเป็น
ครับ
แข่งในในอ่าในหมาเกาะมาเก๊า
เออ เออ
เขาขับรถแข่งนี่แหละแล้วเขาเป็นดารา
ครับ
แล้วอุบัติเหตุเสียหลัก
อืม
ชนยับเลยรถแบบเละเทะ
ดูแล้ว
ไม่น่ารอด
แต่รอดมาได้เขาก็เขาก็บอกว่าเขาเอาเอาแขวนเอาไว้แต่เขาไม่ได้บอกแขวนคือภาษาจีนกับภาษาไทยอ่ะฟังกันคนละ
อา ครับ
เอางี้ดีกว่าจะบอกว่าดาราในประเทศไทยอ่ะเอ่อประมาณร้อยละเอ่อเจ็ดสิบ
ครับ
มีกุมารทองหมด
ที่บูชา อันดับแรกเลยนะครับความความอ่าเขาเรียกความรับผิดชอบหนึ่งนะฮะต้องรับผิดชอบคืออาหารนมเนยขนมบางคนต้องเป็นน้ำแดงไหมคือไอ้ที่ผมโชว์วันนี้คือจริงๆมันก็น้ำเขียวนมก็ยังได้อะไรก็ยังได้
ครับ อืม
น้ำเปล่าก็ได้
แต่นม บางทีนมมันบูดเช้าให้บ่ายบูดและอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีเหม็นมีการฟองเกิดขึ้นเราก็อาจจะใช้เป็นเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับ
อา อืม
ของทุกอย่างขนมทุกอย่างเขารับได้หมดทุกอย่างเนี่ยเป็นพลังงาน
อืม
เนี่ยทุกอย่างเป็นพลังงานเมื่อละเพื่อพลังงานเราถวายหรือให้เขาแล้ว
ครับ
เอามากินเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอร่อย
อืม มันหมดพลังงานไปแล้ว
ความรู้สึกเองแหละว่าเราเอาไปให้แล้วไม่อร่อยแต่คือในด้านสัตว์แต่ด้านพวกนี้คือเอาไปให้แล้วไปให้ที่อื่นไม่ได้อ่าอย่างผมเนี่ยผมอาทิตย์ละหนึ่งครั้งคือวันจันทร์จะให้ทุกก่อนทำงาน
ความรู้สึก ครับ
แต่ถ้าจะเป็นบ้านผมตรงนี้นะผมให้ทุกวัน
เออ
อ่าฮะ
อย่างเงี้ย
อืม อืมอานะถ้าถ้าเป็นของแจ็ค
คือผมผมจะวันจันทร์อ่ะแจ็คจะจะให้ทุกวันแต่ผมจะวันจันทร์แล้วก็ส่วนใหญ่จะบนบนก็คือมันก็ให้กำลังใจตัวเอง
อา
วันนี้นะลูกถ้าได้ยอดขนาดนี้เดี๋ยวจะเอานั่นเอานี่มาให้
อืม
ถ้าได้ก็เอามาให้ถ้าไม่ได้ถามว่าไม่มีไม่ได้ก็มีไม่ได้ถามว่ามันได้บ่อยไหมก็
ทุกครั้ง
บ่อย
มันได้ตลอดเวลาเราทำให้เราเชื่อไงว่ากำลังใจอ่ะทำให้คนมีความมุมานะถึงจะได้จุดสุดยอดนั้นกลับคืนมาได้
อืม ครับ อืม เคยได้แล้วลืมไหม ลืมให้เขา
ลืม
ลืม
แล้วทำยังไงเกิดอะไรขึ้น?
ก็ถ้าเป็นเป็นด้านผม
อา ๆ ถ้าเอาจริง
มันก็วุ่นวายในห้องผมอะแหละตะโกนข้างข้างหูได้ยินเลยไอ้ก็สะกิดอะไรเงี้ยแล้วก็เอ๊ะเมีย
ๆ อ๋อ
อ๋อลืมไปอ้าวลูกขอโทษนะเอานี่เอานั่นมาให้อ่ะก็ก็จบไม่มีอะไร
เรารับปากเขาไว้ครับ อืม อืม
ถ้าเลี้ยงไม่เกิดเหตุการณ์เลยเนี่ยผมว่ามันก็แปลกหรอกไอเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยในครอบครัวเราอ่ะก็รู้กันอยู่แล้วบางทีนั่งทานข้าวกันอยู่ข้างล่างครบพร้อมหน้ากันเลยไม่มีใครอยู่ข้างบนได้ยินเสียงเด็กวิ่งได้ยินเสียงคน
อืม ครับ อืม อืม
ปิดประตูเดินขึ้นเดินลงอย่างเงี้ยครับ
วิ่งอ่ะ อ่าได้ยินเสียงวิ่งอ่า
ครับอันนี้
ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
เป็นเรื่องปกติ
มันเป็นเรื่องธรรมดา
บางทีมาไขกุญแจไขไขลูกบิดห้องล่าสุดเนี่ยไขลูกบิดห้อง
อืม ครับ
ผมเปิดไปอ้าวไม่มีใครแล้วใครไขล่ะเราถึงเดินมาเปิด
อืม ครับ
ก็ถามทั้งบ้านไม่มีคนอยู่
อืม
อย่างหลายๆรายการก็มาตั้งกล้องที่
อืม
อืม
อ่าพิสูจน์อืม
นี่เลยประมาณสองวัน
ครับ
ก็จะเห็นบางทีแอปเปิลลอยได้
เออ
อืม
บางทีลูกบอลกลิ้งเองเล่นของเอง
บางที บางรายการก็ไม่ไม่เจอนะบางรายการเขาไม่ให้คือบางคนว่าต้องให้เจอไหมอยู่ที่เขาเขาไม่ให้เจอก็คือไม่ให้เจอ
อืม อยู่ที่เขา ครับ
เป็นเป็นสิทธิ์ของเขาเป็นเป็น
อืม
อาณาเขตของเขา
เป็นเรื่องอาณาเขตของเขา
อืม
เชื่อได้แต่อย่างงมงายนะครับ ของสิ่งพวกนี้เป็นแค่แรงบันดาลใจนะครับ เป็นแรงกำลังใจเท่านั้น ตัวคุณอันดับแรกนะครับ คุณเนี่ยต้องหนึ่งต้องมีไอเดียต้องมีความฝันแล้วลงมือทำนะคุณจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณไม่มีอะไรเลย คุณจะมาพึ่งของพวกนี้ก่อนเนี่ย ยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ไม่มีตังค์แน่นอนนะก่อนก่อนที่มีตังค์คุณต้องมีความฝัน มีแรงบันดาลใจ มีไอเดียศึกษาลงมือทำคุณประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ใช้สตินะครับ
ครับ
ทุกอย่างคือมีสติแหละแล้วก็ใช้ปัญญานะครับ จะเช่าบูชาอะไรก็ตาม ต้องใช้ปัญญาและสติ และคุณจะพบสิ่งที่คุณมุ่งหวัง อย่าใช้ในสิ่งที่กระแส นะฮะกระแสอะไรมาก็จะเอาแบบนั้นแบบนี้ตามกระแสไม่ได้ ต้องใช้สติและปัญญาแล้วคุณจะทำให้คุณสว่างขึ้น
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ